สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้ทีม Giver นะคะ ก็มีแม่กุ้งลุงพานทอง แล้วก็พี่ก้อยนะคะ มาลงพื้นที่น้ำท่วม ที่บ้านโนนตุ่นค่ะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็มีบ้านน้องที่รู้จักกันนะคะ ชื่อน้องอ้อม ก็เลยแวะมาเยี่ยมมาดูว่าได้ข่าวว่าบ้านน้องเนี่ย น้ำท่วมก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วมีอะไรที่พวกเราจะช่วยเหลือได้บ้างนะคะ ก็ตามมาดูภาพบรรยากาศน้ำท่วมที่บ้านโนนตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วไฟฟ้าอะไรใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาเขาเปิดให้ใช้แล้ว
อ๋อได้ใช่ไหม
ไฟฟ้าได้ใส่บ่น่ะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
ผมผมผมคือบ่เปิดเนี่ยผมนะผมโทรไป สามขึ้นเหรอนอน กินเขาวลิงอยู่สามขึ้นเลย
ไป
ผมมีไฟไหม
ขึ้นเรือ
อ๋อแต่ว่าอันบ้านอ้อมเปิดอยู่
ผมโทรไปหาไฟฟ้าไฟฟ้าก็ว่าเปิดบ่ได้ผมว่าเอ้า
อ่าขึ้นเรือขึ้นเรืออันนี้เป็นเรือของท่านบริ
เรือใน เรือคุณตานี่แหละ
ตายแล้วผมห่อนตายห่าด้วยเนี่ย
เอามาจากนานาน่ะท่วมก่อนมันก็ค่อยๆไหลมาไหลมาไหลมามีเรือนี่แล้ว
เนาะ
จ้ะ
อันนี้ดีว่ามีเรือ อันนี้ท่วมครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะน้องอ้อม
อัน อ้อม
ค่ะ
เลยไม่ได้ซื้ออย่างมาให้เลย
ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกหนูก็บูออกไปได้อยู่
เออเพราะว่าพี่ก็บ่แน่ใจ
พอบูได้อยู่
ถ้า
ว่าพ่อบ่เนาะ
ถ้าต้องการอะไรไลน์บอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาส่งสวย เพราะว่าเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นกันนี่แหละ
มีมีเรืออยู่ค่ะพอเที่ยวได้อยู่
ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยมาดักส่งกันอยู่ตรงนี้ก็ได้
พี่เอกไปทำงานน่ะต้องพายเรือตาพายเรือมาส่ง
โอ้ แล้วรถไปจอดที่ไหนกันคะ
รถไปจอดนู่นค่ะบ้านบ้านยายอยู่หลังวัดนะคะ
โอ้ ค่ะ เห็นไหม ถึงท้องน้ำ
ก็ไปจับปลาแม่
ปลาเยอะ
ปลาแถวนี้ก็มีอยู่มือ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านโนนตุ่นเนาะคุณอ้อมเนาะ
บ้านโนนตุ่นค่ะหมู่สิบห้า
หมู่สิบห้าโนนตุ่น
เป็นเป็นท้ายท้ายหมู่บ้านเล็กไซเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ท้ายหมู่บ้าน
อยู่ท้ายหมู่บ้านเล็กไซค่ะเพื่อนๆ ต้องได้ใช้เรือในการสัญจร
สมชื่อเนี่ยเนี่ยวังมัจฉาเนี่ยเนี่ย
อันนี้คุณตามาติดไว้
โอ
อ๋อ
้
เพราะว่าถนนเส้นนี้มันต่ำแล้วน้ำมันท่วมขัง
ค่ะ
ค่ะหน้าฝนนี่จะท่วมขัง
ปกติก็แล่นบ่ได้
โอ้ค่ะ
รถจะเข้าไม่ได้พวกหนูต้องอ้อม อ้อม
อืม
ขอไปทางสภก็ยังบ่ได้คำตอบ เลยเป็นวังมัจฉาอีหลีล่ะบัดนี้
ก็เลยเป็นวังมัจฉาตามที่คุณตาติดเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้นะคะบ้านบ้านพี่ภูทำยังไม่เสร็จเลยท่วมก่อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งได้ย้ายมานอนสองเดือน
คุณอ้อมขึ้นได้ไหม ค่ะ
นี่นะคะ
ดีว่าทำพนังกั้นเนาะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะเข้ามาเยอะกว่านี้
ดูของนี่ครับ
ค่ะ
ห้าสิบหลัง
เขาทำหมู่บ้านขึ้นใหม่สงสัยจะขายไม่ออกแล้ว
อ๋อ
อืม
สร้างบ้านขาย
เนาะ
เขาเห็นนี่เขาก็กลัวแล้วเนาะ
เขาก็กลัวแล้วเนาะ อืม
เพื่อนอ้อมไปอยู่เดือนเดียวซื้อได้เดือนหนึงบ่
ยังไม่ได้เข้าอยู่เลย
ต้อยซื้อไหม
รวมในบ้าน
เพิ่งซื้อของไปตกแต่ง
โอ
อืม้
แต่อีโตเนาะ
ท่วม สงสารมากเลย
อ๋อ
อยู่ทางนั้นล่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านน้องอ้อมนะคะนนตุ่นค่ะเพื่อนๆเนี่ยถึงนี่เลยค่ะ ถึงนี่เลยค่ะได้ใช้เรือสัญจร น้ำท่วมนนตุ่นก็ไม่ได้ไกลยังถือว่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะแต่ก็ต้องได้ใช้เรือ ชาวขอนแก่น มาเยี่ยมกัน ถ้าใครอยากมาบริจาคก็มาช่วยนะคะหมู่บ้านในซอยของโนนตุ่นเนี่ยหลายหลายหมู่บ้านเลยที่น้ำเข้ามาเยี่ยม
มันถึงจุดเด็กน้อยเล่นน้ำไหมคะเด็ก
เอาลงตรงนี้เหรอเรียกตรงนี้เหรอ
ไม่แล้วแล้วตอนนี้มีคนอยู่ในบ้านไหมคะพี่
ไม่ไม่มีครับผมซื้อเรือไว้ ผมไว้พายตัวเองเพราะมันไม่มีเรือหรอกหน่วยงานไม่มีมาช่วยหรอกครับมันต้องตัวใครตัวมัน
โอ้ ครับ ไม่แล้วของพี่นี่ท่วมทุกปีไหมคะ
อ่าท่วมทุกปีเท่านี้ครับนี่ ไม่ไม่ใช่ทุกปีนะห้าปีครั้งหนึ่งเท่านี้
โอ
หน้าหน้า
้
อ่าใช่เหมือนเหมือนเหมือนห้วยซันก็บอกห้าปี
ถนนนะ ห้าปีเท่านึงเท่านี้
โอ
ห้าปีท่วมค้รั้งหนึ่ง
แล้วแสดงว่าครั้งนี้หนักสุด
ครั้งนี้หนักสุดเพราะว่าแถวนั้นเขาไอ้ที่อยู่ด้วยกันเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเจอนี่แหละ
ค่ะ โอ
มันไม่ใช่ฝนตกน้ำท่วมนะมันเป็นปล่อยน้ำมาท่วม
้ อ๋อเพราะ
ถ้าฝนตกนะฝนตกอย่างเมืองขอนแก่นสามข้างในท่วมเต็มอยู่ทั้งนั้นไม่ท่วมเพราะว่ามันมีที่เก็บน้ำตลอด
มันไม่มีฝนไม่ค่อยตกเลย
ค่ะ
และไม่เต็มด้วยแต่ถ้าปล่อยมาแบบนี้นะบอกตรงเลย
ค่ะ เอาแล้วกลางคืนพี่นอนไหนกันคะเนี่ยเยอะ
ไปเช่านอนครับเสียตังค์สี่เดือนละสี่พันเช่าไปเลย
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
ไม่เช่าก็ไม่ได้ครับเพราะมันบางทีมันเกรงใจถ้าให้อยู่เพื่อนก็เกรงใจเพื่อนเพราะว่า
เพราะ
มันก็เรื่องมัน
ทั้งครอบครัวเนาะ
ผมมีสัตว์ด้วยมีแมวสี่ตัวหมาสองตัว
โอ
มัน้ จำเป็น <laughs> มันมันไม่ได้ครับผมเพราะว่าบางอย่างมันลำบาก
ค่ะค่ะ โอ้ โอ้ได้เช่าเลยค่ะ
ต้องได้เช่าเถอะไม่เช่าได้ไงมันผมจะอยู่ไงแบบนี้
กี่วันแล้วพี่ที่ท่วมแบบเนี้ย
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่สี่
วันจันทร์น่ะ
อ๋อ
มาวันที่สี่แล้ววันที่ห้าก็เข้าวันที่หกวันที่เจ็ดเต็มเลย
มันมันมาเออตอนกลางวันหรือกลางคืนพี่
มาทั้งกลางวันกลางคืนครับไล่มาไล่วัน
อ๋อเหรอ
ช่วงตีสาม
ไล่คืนเลย
อ๋อเหรอคะ
ช่วงที่วันนั้นผมไม่ได้นอนเลยช่วงตีสามตีสี่นี่ปุ๊บเลย
โอ
ไล่มาไล่วันไล่คืน
้
ไล่มาเลยมา
เลยครับ
ค่ะค่ะ
คือตีสามตีสี่
ค่ะ
มาเลยปุ๊บ
อ๋อ
ไม่
ไอ้แต่อันนี้พวกพี่ก็ต้องเข้ามาดูบ้านทุกวัน
ทุกวันครับผม
ค่ะ
ถ้าถ้าหมู่บ้านไม่ดังเงียบครับผม
ฝากถึง ฝากถึงรัฐเลยนะครับผมยังไม่ทั่วถึงเลย
อ๋อเหรอคะ ของของ ของพี่หมู่บ้านอะไรพี่บอกหน่อยแล้วเดี๋ยวหนูได้ไป
อันนี้หมู่บ้านเดิมเป็นหมู่บ้านทาราลินแต่มัน
อืม
นานแล้วตั้งแต่สมัยสิบเก้าปีที่แล้วก็เรียกหมู่บ้านทาราลิน
อ๋อ ค่ะ
อยู่ใกล้อยู่โซนบ้านโนนตุ่นใช่ไหมครับ
ทาราริน ติดบึงหนองขุ่นบ้านโนนตุ่นครับผม
อืม
กี่มีกี่ละประมาณกี่หลังคาเรือนครับพี่
อยู่นั่นประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบครับ
มีโซนนี้ตึง
ครับยี่สิบมี
ที่เป็น
ท่วม
ตึกด้วย
บ้านแบบ
ท่วมพอๆกับของพี่เลย
ของของผมมันอยู่หน้าน้ำบึงบึงหนองขุ่นบึงหนองขุ่นจะประมาณเจ็ดสิบแปดไร่
ค่ะ
แล้วก็มีรอบบึงก็มีวิ่งรอบเนาะแล้วก็มีทุ่งนา
ค่ะ
ก็ ก็ท่วมหมดครับ
อ๋อ